เอาใหม่ เอา วันนี้ เราจะเรื่อง นะดำเนินชีวิตอย่างผู้รู้ตอนที่ 4เชื้อความคิด เชื้อความเชื่อ
ค่ะ
มัทธิว 13 ข้อ 33
พระองค์ยังตรัสคำอุปมาให้เขาฟังอีกข้อหนึ่งว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือน เชื้อซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเอามาเจือลงในแป้งสามถังจนแป้งนั้นฟูขึ้นทั้งหมด
เอเมนเราอธิษฐานด้วยกัน
ค่ะ อาเมน
พระบิดาพระเยซูคริสต์เจ้าพระวิญญาณสุขขอบคุณสำหรับน้องนิกที่ได้มาเรียนรู้ในพระวจนะเพื่อน้องนิกจะเติบโต
ค่ะ
ดำเนินชีวิตอยู่ในพระของพระองค์เพื่อน้องนิกจะเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ พระบิดาพระเยซูคริสต์เจ้าพระวิญญาณสุขขอ การเจิมด้วยไฟพระวิญญาณเหนือน้องนิก เจิมตัวข้าพระองค์ที่จะกล่าวถ้อยคำของพระองค์
ค่ะ
ขออยู่ในการทรงนำจากพระองค์และขอพระองค์ได้รับพระเกียรติทั้งสิ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
วันนี้ ดำเนินชีวิตอย่างผู้รู้ตอนที่ 4 เชื้อความคิดเชื้อความเชื่อในพระคัมภีร์ที่อ่านตะกี้เนี่ยพระองค์ตรัส คำอุปมาให้เขาฟังอีกข้อหนึ่งว่าแผ่นดินสวรรค์ เปรียบเสมือน
แผ่นดิน
เชื้อซึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
เอามาลงในแป้ง3ถังจนแป้งนั้นฟูขึ้นทั้งหมด
ค่ะ
นะ เมื่อกล่าวถึงคำว่าเชื้อเรามักจะ นึกถึงคำว่าเชื้อโรค
อืม
เชื้อในที่นี้หมายถึงตัวกำเนิดแนวคิดและความเชื่อ
เชื้อยีสต์ ค่ะ ตัวกำเนิดความคิด
นะเชื่อนะ
เชื้อ
ว่า คนจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับ ว่าเขาคิดอย่างไร เห็นไหม เชื้อความคิดนั้นมีทั้งเชื้อดี ที่มาจากพระเจ้า
ค่ะ
และมีทั้งเชื้อชั่วซึ่งเป็นเชื้อที่มาจากมาร คนคิดดีก็แสดงออกเป็นการกระทำที่ดี คนคิดเลวก็แสดงออกเป็นการกระทำที่เลวเห็นไหม
ค่ะ
นะ อะไรคือแนวคิด นะ เรามาดูนี่นะครับ คนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้า อยากรวยโดยถูกหวย
ค่ะ
เพราะเขาแสดงออกโดยการ ขูดต้นไม้หาเลข เห็นสิ่งที่ออกมาแปลกประหลาดก็ไหว้เช่น
ค่ะ
ปลาเผือกวัวสามขา
ค่ะ อืม
ต้นไม้แปลกๆเป็นต้น
ค่ะ
เขาจะไปกราบไหว้ นะ
ค่ะ
เหมือนต้นกล้วย
ขึ้นหวย
ออกปีกลางต้น
ค่ะค่ะ <chuckles> ออกปลีกลางต้น
เนี่ย
<chuckles>
ออกปีมาออกปีมากลางต้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แปลกประหลาด ก็เขาก็จะมีผ้าแดงผ้าเขียวผ้าเหลือง
ค่ะ
ผ้าเหลืองไปกราบไหว้แหละ
ไปผูกไว้ค่ะ
คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็อยากรวยอย่างนะ คนที่ผู้เชื่อที่มีความเชื่ออย่างไม่ถูกต้อง ก็อยากรวย อยากไหว้ อยากให้พระเจ้าอวยพร แต่ไม่ทำมาหากิน
ค่ะ
อย่างนี้ก็จนตลอดชีวิตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากรวยแต่ไม่ทำมาหากินอะไรเลย
ค่ะ
นะ นี่ก็จน
ค่ะ
เชื้อและแนวคิดเป็น ชีวิตของคนกำหนดพระพรของตน
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นพระเยซูทรงสอนเราจากวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตประจำวัน ของคนสมัยนั้น
ค่ะ
พระองค์เปรียบแผ่นดินพระเจ้าเหมือนเชื้อ ที่ผู้หญิงคนหนึ่งเอามาเจือลงในแป้ง แล้วทำให้แป้งนั้นฟูขึ้นอันหมายถึงเชื้อซึ่งทำให้ชีวิตฟูขึ้น
ค่ะ
มาเรามาดูเนื้อหาประการแรก แป้งนะแป้ง หมายถึงชีวิตคนทั่วไป นะ
ค่ะ
แป้งนะ พระคัมภีร์ได้บอกมัทธิว 13 ข้อ 3 ว่าองค์คำเอาอุปมาให้เขาฟังว่าแผ่นดินสวรรค์ก็เปรียบเหมือนเชื้อผู้หญิงที่เอามาเจือลงในแป้งใช่ไหมแป้ง
ค่ะ ค่ะ ในแป้ง
สามถังจนแป้งฟูกันทั้งหมดชีวิตเราเป็นเหมือนแป้ง ถ้าไม่มีเชื้อ จะไม่ฟู
ค่ะ
ไม่มีแนวคิด ไม่มีความคิดชีวิตก็ไม่เติบโตใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เมื่อ ไม่มี แนวคิดไม่มีความคิด นะ ไม่เข้าใจชีวิต ชีวิตก็ไม่เติบโต
เออ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีความเชื่อไม่มีแนวคิดที่ถูกต้อง
ค่ะ
เราจะต้องมี ไม่ฟู
ค่ะ
ไม่เกิดไม่ก้าวหน้าไม่เจริญ
ค่ะ
ก็เปรียบเหมือนน้องนิกอะ
ค่ะ
เชื่อพระเจ้าแล้วไม่มีใครมาสอนไม่มีใครมานั่นอะไรเลย
ค่ะ
มันไม่มีเชื้อความเชื่อในพระเจ้าเลย
ค่ะ
ว่าพระเจ้าจัดเตรียมสิ่งที่ดีให้กับลูกไม่มีใครแนะนำและถามว่าที่ผ่านมา40กว่าปีอะ
ใช่ค่ะ
เราเหมือนชีวิตเราหลงทางเลย
ค่ะ อาเมน
เราหลงอยู่ในนะ อยู่ในทางนะมันมีสองทางไม่อยู่ในทางของพระเจ้าหรืออยู่ทางของมาร
ใช่
นั่นเราไปอยู่ในทางของมาร นะรู้สิ่งทำสิ่งที่ถูกต้องนี่ ความเจริญเราก็ไม่มีไม่ก้าวหน้าไม่ นะและไม่เข้าใจชีวิตเราด้วย
ค่ะ
นะ ฉะนั้น เรามนุษย์เราทุกคน นะ
ค่ะ
นะ ทำให้เรารู้แนวคิดว่า แนวคิด ความเชื่อ เชื้อความคิดเนี่ยมันกำหนดชีวิตของมนุษย์
อาเมน
นะเราดูว่าเราจะอยากจะดูหลายประเทศ ที่เคยยิ่งใหญ่หลายประเทศในอดีตบัดนี้ได้ล่มสลายไปหรือไม่ก็ ไม่สามารถดำรงอยู่ อย่างยิ่งใหญ่เช่น นะ ในคศ 1200 เนี่ยเขมรถือเป็นประเทศที่มั่งคั่งร่ำรวยประเทศหนึ่งของโลก เห็นได้จากนครวัด เห็นไหมแต่ก่อนเขมรนี่ก็ร่ำรวยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขายากจน
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ประเทศเปรูและเม็กซิโก เหนือกว่ายุโรปมาก นะสมัยก่อนนะแต่ว่าด้วยสงครามเผ่าพันธุ์การเมืองภายในกันและ
ค่ะ
ละเลยเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีประเทศหรืออาณาจักรเหล่านี้ หลายแห่งสูญสลายไปหรือไม่มีวันยากเนี่ย
ค่ะ
ไม่วันนี้ก็ยากจนมาก
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนี่แหละ นะ อย่างประเทศคิวบา อาร์เจนตินา ร่ำรวยกว่าอเมริกาแต่อเมริกามุ่งมั่น เรื่องการให้การศึกษาผู้คนสร้างโครงสร้างพื้นฐานสะสมทุน รับเทคโนโลยีมาใช้ในภาคการเกษตรและสิ่งทอ
ค่ะ
อเมริกาจึงแซงประเทศเหล่านี้
ค่ะ
คิวบาถึงยากจน
ค่ะ
อาร์เจนตินาถึงเป็นหนี้เขาเยอะแยะ
ค่ะ
เนี่ยนี่สิ่งเหล่านี้คือ เชื้อนะแป้งเนี่ยมันก็หมายถึงชีวิตของคนทั่วไป นะถ้าไม่มีความเชื่อไม่มีแนวคิดที่ถูกต้อง เราจะมีชีวิตที่ไม่ฟูไม่เกิดผลไม่ก้าวหน้าไม่เจริญ นี่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความเชื่อ กำหนดชีวิตความคิดกำหนดชีวิตนะของคนนะ เพราะฉะนั้นเรื่อง เมื่อ นะเรานะ น้องนี้กลับมาหาพระเจ้า มารับสิ่งที่ถูกต้องจากพระเจ้า
อาเมน
นะแม้ 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ลูกเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงเยอะพระเจ้ารักษาลูก